พี่แม็กกี้เคยเจอกลุ่มใหญ่สุดกี่คนที่บอกว่ายิ่งกว่าถูกหวยเนี่ย
สิบห้าสิบหก คน
และสิบหกคนนี้ก็คือซื้อหมดเลยไหมครับ
ซื้อหมดเลย
ปัญหาของเด็กที่อาบอบนวดเนี่ยมีอะไรบ้าง
เหมือน เหมือนทำงานอย่างเงี้ย เจอลูกค้าแบบซาดิสบ้างอะไรบ้าง คงจะหนักๆ แล้วก็ประเภทที่แบบว่าชอบ อะไรอย่างเงี้ย
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bank by Noar นะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่กับรายการ The Bank เปิดรอบกับผมพิธีกรอีกเช่นเคย <laughs> โอ้ เราคุยกันมาหลาย อี พี นะฮะ แบ่งปันประสบการณ์กันเยอะแยะมากมายผ่านพี่ๆเชียร์แขกที่มาเล่าความรู้เล่าเนื้อหากัน หวังว่าทุกคนจะได้เยอะมากๆ และ อี พี นี้ฮะเป็น อี พี ที่พิเศษสุดๆ เพราะว่าผมอยู่กับพี่เชียร์แขกที่เพิ่งเข้าวงการได้ไม่นาน และที่สำคัญพูดไม่เก่งเลยถ้าเทียบกับ อี พี ที่ผ่านมาพี่คนนี้คือพูดไม่เก่งเลย แต่มีลูกค้าประจำติดเต็มอยู่กับพี่แม็กกี้ฮะ สวัสดีครับพี่แม็กกี้
สวัสดีค่ะ
พี่แม็กกี้โหยพอผมได้ข้อมูลถามคนนู้นคนนี้มา บอกว่าพี่แม็กกี้เนี่ยเป็นคนเชียร์แขกที่พูดไม่เก่งแต่ลูกค้าเยอะมากทำให้ผมอยากคุยกับพี่ในวันนี้มาก
ใช่ อืม
อันนี้เป็นยังไงเราแนะนำตัวหน่อยได้ไหมฮะว่าเออพี่แม็กกี้ทำอะไรยังไงบ้าง พี่แม็กกี้เห็นไหมฮะพูดไม่เก่งจริงๆ ผมบอกแล้ว <laughs> เราเปิดรายการกันแบบนี้เลย พี่แม็กกี้อ่ะเริ่มมาเป็นเชียร์แขกได้ยังไงฮะ
มีคนติดต่อไป อ่า ก็เหมือนเขาอยากได้เชียร์แขกรุ่นใหม่ มา มาลองทำดูนี่แหละ อ่าก็
อืม
ก็ฟลุกอะค่ะ ฟลุก
ก็ฟุก
ใช่ ก็เลยมาลองทำดู แรกๆก็
อืม
ทั้งกลัวทั้งเกร็งทั้งอะไรก็ไม่รู้ เราจะทำได้หรือเปล่า เราจะทำได้หรือเปล่า วันแรกสองวันแรกนี่อยากจะหนีกลับบ้านเลยนะ อุ๊ยจะไม่เอาแล้ว
จริงป่ะครับ
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว ไหนจะเกร็งพวกเชียร์แขกรุ่นพี่บ้าง รุ่นใหญ่บ้างแต่เขาก็ให้กำลังใจเรานะว่า
อืม
เออ สู้ๆ สู้ๆ สักวันเราต้องทำได้สิ สู้มาจนอยู่ได้ถึงทุกวันเนี้ยค่ะ
อืมเมื่อกี้ขอย้อนนิดนึงว่าเฮ้ยเราฟุกมาแสดงว่าก่อนหน้าเนี้ยพี่แม็กกี้ไม่ได้เป็นเชียร์แขกมาก่อนโอ้พี่แม็กกี้อยู่วงการสถานบันเทิงแบบนี้มากี่ปีแล้วครับ
ใช่ ก็ ยี่สิบ กว่าปีได้
ยี่สิบกว่าปีโอ้แต่จริงๆก็อยู่มานานมากแสดงว่าตอนแรกก่อนจะมาเป็นเชียร์แขกทำอะไรกันมาก่อนบ้าง
ก็เริ่มต้นที่เป็นเด็กเสิร์ฟก่อน
อืม
เด็กเสิร์ฟก็อยู่หลายปีแล้วก็ขึ้นมาเป็นกัปตัน
อ่า
ค่ะ กัปตันก็อยู่หลายปีเหมือนกัน แล้วก็มาเป็นคนเชียร์นี่แหละค่ะ
แล้วก็เป็นคนเชียร์
ก็คือจะอยู่ในวงการนี้เลย อยู่ในวงการกลางคืนเลย ไม่เคยทำงานอย่างอื่นเลย
ตลอดยี่สิบปี
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้แล้วมาเป็นเชียร์แขกได้กี่ปีแล้วครับ
สามปีแล้วค่ะ
สามปีสดๆร้อนๆไม่นานมาก
ไม่นาน
ถ้าเทียบกับระยะเวลาที่เราอยู่มา
ใช่ <chuckles>
โอ้พอมาเป็นเชียร์แขกจากคนพูดไม่เก่งและจากเป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันพลิกผันมายังไงได้บ้างเริ่มต้นยังไงในครั้งแรกที่เราเป็น
แรกๆเราก็ถามพี่ๆเขาก่อน เขาก็มันจะมีกฎกติกาของแต่ละร้านนั่นแหละ เขาก็จะบอกเราอย่างงู้นอย่างนี้ทำงู้นทำนี้นะ อ่า เราก็ลองทำดู ตอนแรกจะไม่เอาแล้วแหละ จะไม่ทำแล้ว ก็พอได้ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็เริ่มแบบว่าพูดเป็นบ้าง คุยกับลูกค้าเป็นบ้าง จริงๆแล้วเป็นคนพูดเรียบเรียงคำไม่ถูก ไอ้หลายๆอย่างอ่ะ คือพูดไม่เก่งเลยอ่ะ
พูดไม่เก่งเลย
ก็เลยไม่อยากจะทำเลยตอนแรกอ่ะ มาอยู่อย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นผมผมจะถามเลยนะว่าเป็น เชียร์แขกพูดไม่เก่งเป็นได้ด้วยเหรอ ถ้าตอนนี้ตอบว่า
ก็เป็นได้นะ
อืม
ก็เป็นได้ แต่จริงๆพอไม่ทำมานะ หลังๆมานี่ทำมามันจะจับจุดลูกค้าลูกถ้าลูกค้ามาแนวแบบสบายๆเฮฮาปาร์ตี้เราจะเราก็จะไหลลื่นกับลูกค้าได้ แต่ถ้ามาจริงจังนี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ใช่
<chuckles> อันนี้คือคือคนที่ผ่านมาแล้ว ผมอยากรู้ตอนพี่แม็กกี้ใหม่ๆดีกว่า สมมติว่าพี่แม็กกี้เจอเคสแรกเลย ผมเป็นเคสแรกก็ได้ พี่แม็กกี้พูดไม่เก่งอ่ะ พี่แม็กกี้มีวิธีการชวนยังไงบ้าง
เอาวันแรกเลย ที่ที่รับลูกค้าคนแรกเลย
อืม
รับมาคือสวัสดีอะไรก็ตามกติกาตามกฎที่เราทำสิ่งแรกที่เราถามเราจะถามเขาก่อนลูกค้าชอบสเปคแบบไหน เราก็จะมานั่งนึกแล้ว ถ้าเขาบอกสเปคอย่างงู้นอย่างนี้มาเราก็จะคิดแล้วคนไหนวะอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ก็จับจับผิดผิดดูดูนั่นแหละ
อ่า
จับผิดบ้างถูกบ้างก็ยัดยัดกันไปนั่นแหละ แต่ก็ผ่านนะวันนั้น <chuckles>
ก็คือเราเรามีเตรียมข้อมูลมาแหละ
วันนั้นก็ผ่าน ใช่เตรียมข้อมูลมาแล้ว ของพวกเรามันจะมีรูปไงมันจะมีรูปมีข้อมูลของเด็กอยู่ในนั้น
เราก็พยายามปะติดปะต่อ
ค่ะ ใช่ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
แล้วเขาบอกว่าสำหรับเชียร์แขกเนี่ยเหมือนถูกหวยเลย ถ้าได้ลูกค้าที่มาเป็นกลุ่มจริงไหม
จริงค่ะ
เพราะอะไรฮะ
เราจะมานั่งรอลูกค้าวันละแต้มสองแต้มอย่างเงี้ย ตายเลย รายได้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่มี แต่ถ้าวันหนึ่งได้เจอลูกค้าที่แบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะโอ้วันนั้นน่ะจบเลย
ทำไมอ่ะ
เอายอดได้ยอดได้หน้าได้ <laughs> ได้หลายๆอย่างเลย
อืม คือถ้ามาเป็นกลุ่มนี้ก็คือได้ยอดเยอะ
ใช่ได้ยอดเยอะเลย
งั้นแสดงว่าเรามีเรื่องยอดเข้ามาเอี่ยวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยมีเรื่องยอดมันต้องยังไงบ้างอะ
แต่ละเดือนเชียร์แขกทุกคนจะต้องทำเป้าสอง step step หนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งก็จะได้เงินอีกครึ่งหนึ่งแต่ถ้าผ่าน step สองก็จะได้เงินสองเท่าเพิ่มขึ้นไป
อ่า
มันต้องทำ
มันจะมี rank
ใช่
แล้วเวลามาเป็นกลุ่มนี้ rank ทะลุเลยไหมฮะ
มันก็มีนะ แต่ก็ไม่บ่อย
แล้วเวลามาเป็นกลุ่มสำหรับพี่แม็กกี้เคยเจอกลุ่มใหญ่สุดกี่คนที่บอกว่ายิ่งกว่าถูกหวยเนี่ย
สิบห้าสิบหกคน
สิบหกคน
ค่ะสิบห้าสิบหกคน
โอ้แล้วพี่แม็กกี้ก็เป็นคนดูแลสิบหกคนเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วสิบหกคนนี้ก็คือซื้อหมดเลยไหมครับ
ซื้อหมดเลย พูดถึงว่าลูกค้าที่ประจำของแม็กนะ ปีหนึ่งเขาจะมาอยู่ประมาณสามสี่ห้าครั้งประมาณนี้อ่ะเขาจะมีเป็นแก๊งมาเหมือนเป็นกลุ่มโรงงานที่เขาจะมาเลี้ยงพวกผู้บริหารอีกบริษัทหนึ่งของเขาอ่ะนั่นแหละเขาจะมาอย่างเงี้ยเขาก็จะเลี้ยงทุกคนก็คือต้องต้องใช้บริการของเรา
อ่า ก็คือเขาตั้งใจมาในทั้งกลุ่มแหละ
ใช่เขาตั้งใจมามาเที่ยวมาปลดปล่อย
เมื่อกี้พี่พี่แม็กกี้บอกว่ากลุ่มลูกค้าประจำแสดงว่ากลุ่มลูกค้าประจำของพี่แม็กกี้เนี่ยเป็นกลุ่มปะส่วนใหญ่
ค่ะเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มเหรอโอ้ทำไมคนพูดไม่เก่งถึงได้ลูกค้าเป็นกลุ่มครับเนี่ย
<chuckles> ไม่รู้เหมือนกันนะบางทีเราก็เชียร์ลูกค้าตามสไตล์ของเรานะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าจะประทับใจหรือไม่ประทับใจมันก็มีคล้อยตามเขากับเขาได้แล้วเราก็จะเป็นสไตล์อย่างเงี้ย
แล้วได้ข่าวว่าพี่แม็กกี้เนี่ยมีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเยอะ
ค่ะส่วนมากเป็นต่างจังหวัดของแม่
แล้วนี่กรุงเทพคือเขาต้องเดินทางมา
ใช่ค่ะใช่บางทีไม่ไม่เคยถามลูกค้านะว่าพี่พี่อยู่ไหนหรือว่าถามไปหลายคนน่ะลูกค้าก็จะบอกว่าคนที่อยู่ใกล้สถานบันเทิงอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยเที่ยวแถวบ้านไงเขาจะเที่ยวไกลๆ
อืม
มัน มันใกล้ไง เผื่อไปเจอคนรู้จงรู้จัก อะไรอย่างงั้นไง
ก็คือเหมือนไกลถิ่นหน่อย ไกลถิ่นหน่อย
ค่ะเที่ยวไกลถิ่นหน่อย
โอ้โฮ แต่ แต่การที่เรามีลูกค้าต่างจังหวัด คือส่วนใหญ่แล้วเขามาเนี่ยพี่ มาวันเดียวเลยเปล่า หรือเป็นมาเป็นทริปหรือตั้งใจมาเลย
วันเดียวค่ะ ใช่ค่ะ ตั้งใจมาเลย
ต้อง ต้อง ต้องไม่ธรรมดานะครับในการแบบว่าตั้งใจมาแล้วต้องเป็นที่นี่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
เคยถามลูกค้าไหมครับว่า ทำไมถึงเลือกที่นี่ แล้วแบบตั้งใจมาจากต่างจังหวัดเลย
มันสะอาดด้วย สะอาดห้องใหญ่ เขาเคยไปที่อื่นเหมือนกัน แต่มันไม่ได้สะอาดเหมือน เหมือน เหมือนที่นี่ไง ที่นี่จะกว้างแล้วก็สะอาด รองรับลูกค้าได้แบบลูกค้าสบายใจอะ เข้ามาแล้วแบบ อืม หอมสดชื่น ห้องกว้าง ห้องอะไรอย่างงี้
ลูกค้าต่างจังหวัดที่พี่แม็กกี้เนี่ยพามาครับตอนเนี้ย เขาไปกลับ ไปกลับกี่รอบได้แล้วอะส่วนใหญ่แล้ว
หลายรอบแล้วนะ
ก็คือ
มาบ่อยอยู่นะ
มาบ่อยเลย
ค่ะ มาบ่อย มาบ่อย
ผมว่าหลายคนอยากรู้ ที่บอกว่าลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ย จังหวัดไกลสุดจังหวัดอะไร?
มันก็แถวนี้แหละ พูดถึงอะ อา มี มีเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์
โอ๊ย เพชรบูรณ์ก็ไกลไกล
ใช่ อา จำได้มีลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่เพชรบูรณ์ เขาจะมีงานทุกเดือนที่ ที่กรุงเทพ ถ้าเขามาเมื่อไร แล้วเขาว่างจากการทำงานแล้ว เขาจะมาหาแมทที่นี่
อา
อ่าจำได้มีอยู่ชุดหนึ่ง
ไกล อันนี้ถือว่าไกล
ค่ะ เขาจะมากัน สี่ คน คือเพื่อนเขา
ก็คือมาจากเพชรบูรณ์เลย
ใช่ค่ะ มาจากเพชรบูรณ์
แล้วก็ต้องที่นี่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
เออ แต่จริง ๆ แบบฟีลแบบอาบอบนวดอยู่แค่ปากซอยอะ
<chuckles> ใช่ ๆ
ใช่ไหม ถ้าคนมันจะมาอะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วการ protect คนจากต่างจังหวัดอะครับ กับลูกค้ากรุงเทพต่างกันไหม?
ไม่ต่างหรอก
แต่เขามีระยะทางเป็นตัววัดนะ
ใช่ค่ะ แค่อยู่ใกล้กับไกลแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง แล้วการใช้บริการล่ะครับ ต่างกันไหม?
ไม่นะ คนที่อยู่กรุงเทพอะ อาจจะเที่ยวสู้คนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้นะ ต่างจังหวัดนี่มาทีก็คือต้องการจะปลดปล่อยเลย เอาแบบให้เหมือน ช ใช้ทั้งเดือนไปเลย อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนนาน ๆ มาที
ใช่ นาน ๆ มาทีอะจัดเต็มไปเลย
แล้ว แล้วนาน ๆ มาทีจริงเปล่า?
จริงนะ สองสาม เดือนมาครั้งหนึ่ง
เดือนละครั้งมีไหมครับ?
ไม่ ไม่มีอะ
อ๋อ ก็คือ สองสาม เดือนครั้งหนึ่ง แล้วถ้าลูกค้าต่างจังหวัดอะครับพี่แม็กกี้ เขาจะเข้ามา เขามีขั้นตอนการแบบจองหรือยังไงบ้าง?
อา ก็จะทักมาหาเราก่อน
อืม
ว่า วันนี้ผมจะเข้าไปนะ เขาก็จะแจ้งมาว่าเขาจะมากี่คน กี่คน กี่โมง อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะจองห้องจองเด็ก เด็กเนี่ยก็คือเราจะต้องส่งรูปให้เขาดูก่อน แต่ห้องเราจะไปจองไว้เลยว่า เอ่อ วันนี้มา สิบ คน เราก็จะเอาห้องสูตรใหญ่ให้เขา
อืม
ค่ะ ก็จะส่งรูปส่งอะไรไปให้ดู จะเลือกก่อนไหม หรือดูไว้ก่อน หรือจะมาดูหน้างานก็แล้วแต่พี่ กลัวไม่ตรงปกก็มาดู อ เอาเองที่หน้างาน ก็ประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วส่วนใหญ่จองนี่คือจองล่วงหน้าไหมครับ จองนานไหมหรือว่า
มัน มันก็มีทั้งจองนานกับ สองสาม ชั่วโมงก็มา
อืม
วันต่อวันก็มีเหมือนกัน
แสดงว่าถ้าจองนานเนี่ย แล้วถ้าจองแล้วยกเลิกทำยังไงอะพี่?
เราก็ต้องไปคุยกับเด็กอะ แต่ว่าเด็กของเราเนี่ยเราสามารถคุยกันได้ว่า
อืม
เออ นี่ลูกค้ามันไม่ตรงปกอะ เดี๋ยวแม่หางานให้ใหม่นะ เดี๋ยวซ่อมงานให้ไม่เป็นไรเนาะ บางทีเราก็ต้องแก้สถานการณ์ตรงนั้นให้มันได้
แสดงว่าการจองของเราเนี่ยมันไม่ได้มีมัดจำ มีอะไรเลย
ไม่มีค่ะ ไม่มี
เป็นใจแลกใจ
ค่ะ ส่วนมากคนที่จองจะเป็นลูกค้าประจำ
อืม
ถ้าเป็นลูกค้าขาจรที่เขาแบบว่า อ่า ทัก LINE เรามา เพจทางอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่ค่อยอยากจองเท่าไร
ต่อให้แบบว่า
ใช่ แต่ส่งรูปอะส่งได้ แต่ก็ต้องปิดหน้านะ ถ้าจองเราไม่รู้เลยว่าเขาจะมาจริงหรือไม่จริงไง ไอ้ที่จองนี่ส่วนมากจะเป็นแต่ลูกค้าประจำ
อา
ที่เราสามารถจองได้ แล้วเราคุยกับลูกค้าได้
แล้วแสดงว่า คนส่วนใหญ่ตอนคนที่ cancel คือลูกค้าประจำ ทำไมเขาถึง cancel ส่วนใหญ่เหตุผลก็ได้ครับ
เหตุผลเหรอ มันไม่ตรงปก
อ้าว แต่เขายังไม่เห็นนะ
ไม่ ลูกค้าประจำเราจะส่งมี มีรูปหน้า
อ๋อส่งทั้งหมด
ใช่
อา
อ่า ชอบคนเนี้ย อย่างงู้นอย่างเงี้ย เราก็จะส่งความสามารถของน้องอย่างงั้นอย่างงี้นะ นู่นนี่อย่างงั้นอย่างเงี้ย อะ เอาให้ เขาก็ เออ เอาคนนี้แหละ หน้าตาก็โอเคแล้ว แต่พอมาถึงจริง ๆ แล้วมัน มันผิดไปนิดหน่อยอะ
อา
อา ลูกค้าบางคนก็ซีเรียสนะเรื่องอย่างเงี้ย
ซีเรียส
ค่ะ นั่นแหละ
แล้วพอ cancel แล้ว พี่แม็กกี้มีการแบบว่า เอ่อ ช่วยน้องยังไงบ้าง?
เหมือนบอกว่า "หนู แม่ขอโทษแล้วกัน เดี๋ยวแม่ซ่อมงานให้ เดี๋ยว เดี๋ยวมีลูกค้ามาอีก เดี๋ยวแม่ตามลูกค้ามาให้นะ"ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
ถามว่าน้องเสียใจไหม น้องก็เสียใจก็มีนอยแหละ แต่ว่าเราก็ต้องช่วยกัน เชียร์แขกหลาย ๆ คนก็ต้องไปช่วยกันนะเนี่ย เราก็จะลงใน LINE กลุ่มเรา พวกแม่ ๆ พ่อ ๆ เขาก็จะช่วยหาลูกค้ามาให้ เพื่อจะซ่อมงานน้องคนนั้น เพื่อเราที่จะไม่ให้เด็กมันเสียความรู้สึก
เข้าใจ แล้วปัญหาของเด็กที่อาบอบนวดเนี่ยมีอะไรบ้างอะ?
เหมือน เหมือนทำงาน อย่างเงี้ย เจอลูกค้าแบบซาดิสม์บ้างอะไรบ้างใช่อา
ซาดิสม์ซาดิสม์นี่ยังไง?
ซาดิสม์คงจะ หนัก แล้วก็ประเภทที่แบบว่าชอบ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมเขาถึงกล้า
ก็นั่นน่ะสิ
อืม หรือว่าเพราะที่นี่มันมีความ เรื่องความสะอาดความปลอดภัย
มันจะสะอาดปลอดภัยยังไงมันก็ไม่สมควร
ก็คือเขาก็ไม่ควรถอดเนาะ
ใช่ ไม่ควรถอด
อา มีซาดิสม์ มีแบบว่า
แอบถอด แอบ
แอบถอด
ใช่ค่ะ
พอเราเจออย่างงี้แล้วเรา protect น้อง ๆ ยังไงบ้างอะ?
อันดับแรกเราต้องไปคุยกับลูกค้าก่อนว่า เฮ้ย พี่ทำไมทำแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเด็กมันมาพูดนะ
อืม
ถ้าเด็กไม่พูด ถ้าเด็กไม่อะไร ไม่สนใจอะไร ก็ ก็คือจบไปนะ ก็คุยกันเองได้ อา แต่ถ้าเด็กมันมาโวยวายอย่างนู้นงี้ "แม่ดูซิ ลูกค้าเนี่ย อย่างงู้นอย่างงี้ งี่เง่า
อืม
เอ่อ จะเอาอย่างงั้น จะเอาอย่างงี้ ถอด เนี่ยหนู อย่างงั้นอย่างเงี้ย" เราก็ต้องไปคุยกับลูกค้าของเราว่า "พี่ทำไมพี่ทำอย่างงี้
โอ้
พี่ทำอย่างงี้ไม่ได้นะ ต่อไปมันผิดกฎของบริษัทเรานะ ก็อาจจะมีการให้รอบเพิ่มไหม ถ้าคุยกันได้นะ รอบเพิ่มไหม
อืม
หรือทิปไหม ทิปน้องไหม
อืม
อ่า เราจะให้น้องไปหาหมอ อย่างงี้ ดูแลตัวเอง" อะไรอย่างเงี้ย ก็คือต้อง ต้องคุยให้ได้อะ
แล้วซาดิสม์ อย่างงี้ คือมีการแบบทำร้ายร่างกาย อย่างงี้มีไหม?
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบแค่ประเภท type เขาที่แบบอาจจะซาดิสม์ขึ้นหน่อย แต่มันก็มีผลกับคนที่โดนกระทำเหมือนกัน
ใช่ มีผล
ผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ร้ายแรง
ร้ายแรงค่ะ ร้ายแรง
แต่จริง ๆ มันเป็นเรื่องของสิทธิกันด้วยอะ จริง ๆ แล้วมันควรเคารพซึ่งกันและกัน เรามาหาความสุขเนาะ เราอย่าไปแบบสร้างบาดแผลให้กับแบบทั้งกายหรือใจให้กับใครเลย
ใช่ ๆ
มันควรมาแลกกันระหว่างแบบความสุขกับความสุข แล้วแชร์กัน แล้วก็ เฮ้ย แยกย้ายไปกันใช้ชีวิตทำหน้าที่ของตัวเอง
ใช่ๆ
โอ้ พี่แม็กกี้ นี่พูดไม่เก่ง เราก็พูดกันมาจนถึงปลายคลิปเลยนะ
โอ้โฮ ไม่เก่งเลยค่ะ
ไม่เก่งเลย
เกร็งมากเลยตอนเนี้ย <chuckles> จริง
จริงเปล่า เราว่าหลายคนน่าจะได้อะไรจากพี่แม็กกี้ไปเยอะมากๆ อี พี นี้ The Bank เปิดรอบ ขอบคุณพี่แม็กกี้มากๆฮะ
ค่ะ
วันนี้มาเปิดรอบกับพี่แม็กกี้ พูดไม่เก่งแต่ลูกค้าเพียบ
ไม่เก่ง <chuckles>
ก็สามารถบอกหลายๆคนได้นะฮะว่าจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพูดเก่ง
ค่ะ
ขนาดนั้นพูดเก่งก็ดีแหละ
ค่ะไม่จำ ใช่ อันนั้นก็เก่งอะ มันดีอยู่แล้ว
เออ แต่พูดไม่เก่งก็ไม่เป็นไร แค่ต้องแบบลองฝึกลองทำดูก็อาจจะทำได้เหมือนกัน
ค่ะ
สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่แม็กกี้ แล้วก็ลากันไปครับกับ The Bank เปิดรอบ วันนี้สวัสดีครับ